สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมเฉือนทำเดือยตัวผู้เอาไว้โดยการกัน คลิปนี้ผมมาเฉือนออกนะครับ โดยการใช้ไม้มายึดติดกับถาดตัดนะครับทำเป็นรั้วด้านบนยืนขึ้นมา จากนั้นก็ใช้แคมจับ ชิ้นงานแล้วตั้งไปเรื่อยให้ได้ขนาดที่เราต้องการ จากนั้นก็รุนถาดตัดเฉือนเข้าไปเลยครับ แบบนี้จะปลอดภัยครับ และก็จะแม่นยำแต่เราอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องมาจับแคมทุกครั้งไป อีกวิธีหนึ่งเขาก็จะใช้รั้วซอยครับมาตั้งแล้วก็ ใช้ไม้ชิ้นงานของเราเนี่ยดึงถอยหลังกลับมาเลย แบบนั้นค่อนข้างอันตรายครับ ถ้าแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า ถ้าแบบนี้เรายอมเสียเวลาหน่อย แต่เราจะปลอดภัยครับ เมื่อเราตั้งผ่าแนวยืนออกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็มาผ่าแนวข้างครับ การผ่าแนวข้างก็ เราก็จะได้ชิ้นงานที่สวยครับ ถ้าเราไม่ หรือขี้เกียจผ่าแนวข้างเราก็ใช้ค้อนตีออกก็ได้ครับ แต่ผมต้องการให้ชิ้นงานออกมาสวย ผมก็เลยใช้วิธีตัดด้วยเครื่องเลื่อยก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมสวยครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ